ガツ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 。うまいもんたち呼んでるぜ。食えば食うほど溢れるパワー。世界中から捕まえる夢は無敵のグルメさファイター。さあ海の底へ、氷河の果てへ飛んで、じゃんじゃんじゃん叩けノックノックノック、感謝込めていただきます。ウォーウォー釘パンチ、ウォーウォー連発でガツガツにガツ、どんな夢も食える。ウォーウォーこれだけのウォーウォーフルコース、ガツガツにガツ集めるのさ、世界をさらに乗せて。ウォーウォーウォー山奥へ、ウォーウォーウォートリコ、ウォーウォーウォー海奥へ、ウォーウォーウォートリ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 コ。
トリコグルメサバイバル。
สวัสดีครับวันนี้จะเจอผมอีกแล้วก็ผมเจตก้อนกับรายการ Dragon TV นะฮะก็ลิ้นรวยอีกแล้วนะฮะ <laughs> ก็อาทิตย์ที่แล้วไม่ลงคลิปนะก็ขออภัยอีกทีอีกทีและอีกทีด้วยนะครับผมก็พักนี้ก็ยุ่งๆอยู่มั่งนะฮะ เรื่อยๆนะฮะก็ ถ้า อาทิตย์หนึ่งคืออาทิตย์สมมติเมื่อวานเนี่ยสมมติอาทิตย์ที่แล้ว คือผมไม่ลงอย่างเงี้ยอาทิตย์หน้าผมก็ต้องลงนะฮะ ก็ต้อง รอก่อนแต่ถ้าแบบอาทิตย์หน้าไม่ลงแล้วอาทิตย์หน้าต่อไปก็ไม่ลงอย่างเงี้ยคุณรอไปอีก1 เดือนนะครับ <laughs> เพราะว่าตอนนั้นคงจะไม่น่าจริงๆนะเพราะว่าคงจะไม่ว่างจริงๆแต่ว่าผมจะพยายามไปแล้วนะจะพยายามที่จะมาแคสให้ พวกคุณนะฮะ <laughs> ให้ได้รู้ให้ได้ดูกันเดือนรวยอะก็ไม่ได้แคสนานนะ1 อาทิตย์ นะไม่ได้แคสนาน นะนานมาก เหมือนนานมากเลยนะฮะ ก็คิดถึงกันเสมอนะฮะอ่ะ โอเคเราไปด่านใหม่นะฮะวันนี้มีด่านใหม่มาใช่ต่ออาทิตย์ที่แล้วนะฮะโอเค อ่ะด่านใหม่เริ่มเลย วันนี้ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยแหลกเท่าไหร่นะฮะ
ここはおそらく。
สังเกตว่ามันโล่ง เฮ้ย อะไรโอ้โหเริ่มเลย ไป เราเข้าไปข้างในนะฮะ สังเกตว่าเราอยู่ใต้น้ำใช่เราวิธีการควบคุมอยู่ใต้น้ำนะครับ ก็คือ วิธีการเลี้ยวเนี่ย คือมันจะเดินธรรมดาไม่ได้ เราก็ต้องว่ายใช่ไหมว่ายวิธีว่ายคือกด X หรือกดที่คุณอะไรอ่ะ ใช้กระโดดนี่แหละนะ ที่ใช้กระโดดกันนะ เพราะผมใช้ จอย ไม่รู้ว่าคุณใช้อะไรกัน ก็ใช้ที่มันกระโดดแต่แหละ ที่โทริโกะกระโดดนะ แล้วก็โค้งสว่านนะโค้งสว่านก็สามเหลี่ยมนะฮะ จะสามเหลี่ยมคือโค้งสว่านเนี่ย จะได้ผลมากที่สุดในน้ำนะ พอมันควบคุมแล้วแรงมันจะดีกว่าการต่อยในระยะประชิดนะ พอนี้มันจะพุ่งเหลาเข้าใจว่าพุ่งเหลาไหม <laughs> พุ่งเหลาอย่างเงี้ยนะ พุ่งเหลานะ โอเค ภารกิจนี้ก็คือให้เก็บหอย ผมรู้สึกเก็บหอยไปแล้ว แล้วก็ว่ายไปครับ ว่ายไป ไป ว่ายไป เฮ้ย ใช่เก็บหอยอ่ะ เดี๋ยว หรือเก็บปลาพวกนี้วะ เดี๋ยว เอาไปกิน หมัดตะปู ไม่แน่ใจว่ามันจะใช้ได้ไหม เพราะว่ามันอาจจะ ยังไงอ่ะ ให้เก็บปลาแซลมอนนี่นะ ปลาหมึกนะฮะ ตั้งชื่อว่าปลาหมึก แม่งตรงตัวเลยครับ ปลาหมึกนะฮะ <laughs> ดูหางก็รู้นะว่าเป็นปลาหมึกนะฮะ <laughs> คงไม่ใช่ปลาอย่างอื่นแน่นอนนะฮะ โอเค เราเสร็จภารกิจที่1แล้วนะ โห มึงจะเอาตูดมาโชว์ทำไม เอาไป ว่ายว่ายว่าย สังเกตว่าตรงนี้จะเป็นแบบขึ้นนะ ขึ้นจากเหนือน้ำ โอเค ภารกิจที่1ผ่าน ฉลุย ฉลุย ต่อไปเรามาดูอาหารกัน อาหาร ยังไม่มีปลดล็อกเลย นิวยัง โอ้ยโอ้ยเริ่มค้างๆกันตกกระตุก อ่าฮะ อ่าฮะ ยังไม่มีอะไรอัปเดตเลยเหรอ ไม่มีอัปเกรดเลยอ่ะ ดูตัวอื่นซิโคโค่ โคโค่ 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 ไม่มี บิวเช ซันนี่ ไม่มีนะฮะ ไป เราหันไปกินดีกว่านะฮะ เพื่ออัปเกรด เซลล์ของโทริโกะเขานะฮะ ต้องเรียกว่าเซลล์นะ เซลล์ เซลล์ไม่ใช่เรื่องที่ดราก้อนบอลนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ คนละเรื่องกันนะฮะ เซลล์คือหมายถึงเป็นเซลล์หน้าร่างกายของเราเองนะฮะ ใครดูโทริโกะก็จะรู้นะฮะ อ่าฮะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห น่ากินว่ะ 4ดาวอันนู้น5ดาวไอ้แดงๆอ่ะ นี่เห็ด3รส5ดาวนี่กินของอร่อย โอเคไป ต่อไปภารกิจที่2แล้ว คือ ฮะ10ก็คือภารกิจนี้ให้เก็บ หอยนู่นน่ะเห็นไหม2ตัวนู่นน่ะไป จุ๊บดิก็ได้ ว่ายไปว่ายไป คือควบคุมเนี่ย คือถ้าเราเอา ยังไงอ่ะมันจะยากหน่อยสำหรับแป้นนะ เพราะว่า มันจะควบคุมทิศควบคุมทิศคือขวาขวามันก็หันไปขวาซ้ายก็หันไปซ้ายนะซ้ายทางนี้ดิซ้ายให้อันนี้ขวานะฮะถ้าเราเงยหน้าขึ้นก็คือเดินนั่นแหละเดินของเราเนี่ยแหละมันจะก้มนะฮะแต่ถ้าถอยหลัง ของเราที่มันอยู่บนบกนะก็คือจะเงยหน้านะครับ วิธีว่ายก็ใช้ วิธีกระโดดนะฮะกดค้างเอาไว้นะฮะ เราไปเก็บต่อฮะ ว่ายไปว่ายไป แล้ว ด่านนี้นะฮะต้องสู้ในใต้น้ำเกือบทั้งหมด มั้งน่าจะทั้งหมดนะไม่ใช่เกือบอะทั้งหมดเลยแหละ เจออีกแล้ว อ่าฮะอ่าฮะ เก็บเก็บเก็บ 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 นี่มัน เรือดำน้ำ ใครมาดำแถวนี้วะเนี่ย อ๋อนี่อ่ะรู มานี่หอย เขาเรียกว่าอะไรนะ มันเป็น อะไรวะจำไม่ได้แล้ววะ โอ้ยแม่งแม่งพวงสว่านนะเว้ย เปลือกหอยแม่งเป็นพวงสว่านนะ อยากใช้หมัดปูอ่ะ เดี๋ยวลองใช้หมัดตะปูอ่ะตายหมดละ เฮ้ย ผมลืมไปเราจะให้โทริโกะกินอาหารนี่หว่า วิธีการกินอาหารนะครับผม ก็ สำหรับคนที่ใช้แป้นเดี๋ยวผมจะบอกข้างล่างอีกทีแล้วกันนะเพราะมีคำถามมีบ่อยมากว่ากินยังไงใช้ หมัดตะปูยังไงก็เดี๋ยวผมจะบอกนะฮะข้างล่างนะฮะวิธีกินของจอยนะครับผมให้กด R1 แล้วก็ O O โอ้ยโอ้ย กินนะครับ อ่าฮะกินกินอีกกินอีก โอ้ยโอ้ยย่อ กินกินกิน เพิ่มสักทีเพิ่มสิเฮ้ยเพิ่มเลเวลเพิ่ม อัด5ดาวเข้าไป เห็ด5ดาว ร้าน5ดาวไม่มีขาย ยังไม่เพิ่มอีกเหรอเนี่ยโอ้โหเซลล์ไม่เพิ่มเลย ตอนนี้เรามี5เฮ้ยหัวไชเท้า หัวไชเท้า สังเกตว่าเท้าริโกะมันยุบเข้าไป <laughs> มันคงเป็นบั๊กจังหนึ่งนะฮะ ที่มันไม่ใช่บั๊กอะคือมันสร้างมาอย่างเงี้ยนะ ต้องเข้าใจนะครับมันไม่มีบั๊กหรอกเกมเนี้ย อ่ะ เข้าไปเข้าไป ทางแม่งแคบจริงๆข้างบนนะข้างบนนี่ข้างบน อ่าฮะ ตึบตึบ โอเค
トリコさん。
โทริโกซัง ไปเก็บหอยทากนะครับเป็นหอยทากนะฮะ หอยทากตัวเหลืองจัง7แล้ว นี่อีก2ตัว เอ้ยอีกตัวเดียวเนี่ยอีก2ตัวแต่ว่าเรามีแค่เห็นตัวเดียว อีกตัวหนึ่งไปไหนวะ ใครเอาไปไหน นี่ไงเจอละ เอ้ยโหแมงกะพรุนแม่งสมองจะไหลแล้วเดี๋ยวเรามาสมองไหลเออมีเขี้ยวด้วย <laughs> หน้าตาแม่งประหลาดวะ เอ้ยเอ้ย จะใช้มาตะปูก็ยากยากยากเย็นมากจริงๆในน้ำนี่แม่งสู้ยากที่ผ่านเลย อึชอึชอึช คอมโบก็ไม่ขึ้นด้วย ไม่ค่อยขึ้นอ่ะ ยังไม่ตาย ไปครับเราสำเร็จภารกิจเรียบร้อย เอานี่ไปก่อน พักนี้ผมไม่ค่อยได้น็อกกิ้งนะครับผมมันจะต่อยจะมันกว่านะฮะเพราะว่ามันจะเสี่ยงในการ เลือดของเรานะมันจะชนก่อน คือเราต้องดู พฤติกรรมของมันก่อนว่า มันโจมตีแบบในรูปแบบไหนนะฮะ ไปกลับ ปลาหมึก เคยเห็นปลาหมึกตัวเป็นๆก็อย่างนี้แหละ เพิ่งเคยเจอปลาหมึก ตัวเป็นๆเป็นอย่างนี้นะปลาหมึกเนี่ย <laughs> ไป ใน การ์ตูนโทริโกะนี่ยังไม่เคยเห็นจริงๆนะฮะเพิ่งมาเคยเห็นในเกมไม่แหละปลาหมึก สายพันธุ์ใหม่นะฮะไม่ใช่สายพันธุ์ใหม่สิมันเป็นปลาหมึกที่ ของจริงอ่ะนะไม่ใช่ของเทียม <laughs> ปลาหมึกนะ
少しは。
อ่ะโอเคภารกิจต่อไปภารกิจนี้เสร็จเรียบร้อยนะฮะก็ภารกิจต่อไปนะฮะ อือหือ จิ้ว คือประเด็นก็คือที่ทำไมผมถึงรู้ว่าข้างหน้ามีอะไรทำอะไรนะคือผมเข้ามาแคสครั้งหนึ่งแล้วนะแต่ว่าผิดพลาดอีกแล้วมันก็เลยอย่างนี้นะผมก็เลยล้มเลิกไปนะก็ขออภัยด้วยเนี่ยมานะผมไม่ค่อยจะมีสักเท่าไหร่ โอเคมาโคโค่โคโค่แล้วปล่อยพิษได้นะครับไปน้ำได้คือมันจะดีเลยแหละ เดี๋ยวผมจะทดลองให้ดูนะ ว่าจะดีแค่ไหนชิงอ่าฮะ นี่ไงครับเราเป็น มือซุ่มยิงฮะไปไหนวะไปไหน นี่ อ๋อ ผิดพลาด มาขับยากเหมือนกันเนี่ย ที่ไหนวะ อ๋อ ไม่ไหวละหนีก่อน ว่ายว่าย ว่ายว่ายเอ้ยนี่คือกดทำอย่างนี้นะครับคือกดกระโดด2ครั้ง มันจะพุ่งปึ๊บปึ๊บเห็นไหมเห็นไหม ให้เก็บอะไรวะเก็บหัวไชเท้าแน่เลยไปพุ่ง เก็บอ๋อพวกนี้เหรอ เก็บได้เหรอ
生の。
อ่ะ เก็บเก็บเก็บดิ เอาเก็บไม่ได้เหรอ เก็บดิเก็บไม่ได้เหรอ มันให้เก็บอะไรอ่ะ เดี๋ยวลองปล่อยพิษกัน ไม่เกี่ยวอ่ะ มันให้เก็บอะไรอ่ะ เก็บนี่หรือเปล่า ไม่ใช่เนี่ย เก็บอะไรอ่ะ เก็บไม่ได้อ่ะ เก็บพวกนี้เหรอ นี่อ๋อเก็บสีขาวปะการังนะฮะปะการังขาว อู้ เอาไปกิน ยังรีบกิน ไปโดดไม่ใช่เลย เอาไปกินโอ้โหตีทีเดียว3แต่ไม่แรงเท่าโฮริโกะต่อยนะฮะ โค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  เราจะไปหาที่ไหนกันเนี่ย ขาด อีก5เอาที่ไหนวะเนี่ย ไว้ดูก่อนไว้ดูก่อน จะร้องอะไรจริงจังวะ <laughs> อยู่ไหนอยู่ไหน ไม่ใช่ละป่ะหนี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  คือพวกนี้แม่งอึดมากนะฮะโทริโกะโคโค่นี่แม่งดำน้ำเป็น10 นาที20 นาทีแม่งยังไม่เป็นเหี้ยอะไรเลย <laughs> โคมัสึใช้ออกซิเจนอยู่นะมันก็เลย อยู่ได้ พอเข้าใจนะอันนี้พอเข้าใจแต่อันนี้แม่งกั้นได้ไงนะ ปะขึ้นบน โดนปลาตอดมาเยอะแล้ว ตรงนี้เทียบเลย เป็น5ที่เห็นอยู่ก็เป็น5เป็น5ตรงไหนอีกอ่ะ ขาดอีก2เดี๋ยววะไม่มีเหรอ หรือว่าข้างล่างน่าจะเป็นข้างล่างมั้ง ไปขึ้นบนขึ้นบนเอ้ยอย่าตามมา ดำพุดพุดบ่อยว่าย ดำดิ่ง มีไหมวะ มีไหมมีไหม มีไหม ไม่มีเฮ้ย ดำไปดำไป ดูใหม่ดูใหม่ โอ้ยโอ้ย กระตุกกระตุกนิดหน่อย ต้องวน เอาติดติด นี่ไงแม่งหลบอยู่ตรงนี้เอง โอเค เรียบร้อย เอ้ย ปล่อยพิษปล่อยพิษ ปล่อยพิษอย่างนี้ทำไงครับ ก็ให้กด R1 นะฮะ R1 แล้วก็กดสามเหลี่ยมนะครับสำหรับจอยเดี๋ยวผมบอกวิธีปล่อยพิษให้ นะ วิธีเล็งของจอยก็ L นะฮะ L1 เล็งปรับเปลี่ยนทิศทางนะฮะ L ครับไปครับไป เสร็จเรียบร้อยนะฮะ พุ่งพุ่ง มันจะพุ่งยังไงวะคือมันชาร์จก่อนแล้วก็ เหมือนกระโดดบนน้ำอะนะ บาโอเค ตืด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  เสร็จอีกภารกิจหนึ่งนะครับผม อีกภารกิจหนึ่งแล้วกัน นะ4นะครับผม
この海
はい。
はい。
まあ、しゃあね。
ข้ามไปเป็น
取ってきてやるぜ。
ซันนี่นะฮะ มา อยากจะรู้เหมือนกันนะครับ อ๋อไม่ใช่โคโค่นะ ลองพุ่งนี้พุ่ง อ๋อต่อยเหมือนเดิมโอ้บังคับยากเลยดิ พอทุกอย่างเหมือนเดิมนะฮะ ให้เก็บอะไรเนี่ย ไว้ว่าย ว่ายไปว่ายไปว่ายไป ปื๊บปื๊บ เก็บอะไรวะ ให้เก็บแครอทป่ะเอ้ยไม่ใช่แครอทหัวหอมเอ้ยไม่ใช่หอม <laughs> หัวไชเท้าเออ เอ้ยสองอันเก็บป่ะ ใช่ด้วย แล้วก็มีอีกตรงไหนวะ อีกที่หนึ่งมั้ง มีเก็บไปก่อนเก็บด้วยเก็บด้วยเก็บด้วยวัตถุดิบวัตถุดิบวัตถุดิบเก็บวัตถุดิบด้วย เสก มา ขึ้นบนขึ้นบน ขึ้นบน ตึงตึงตึง เพลงแม่งค่อนข้างจะแหลกนะ คือถ้าแหลกก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับสำหรับเพลงหรือสำหรับภาพหรือสำหรับเสียง <laughs> เสียงคนภาคนะสำหรับเสียงคนภาคนะ โอเค ภารกิจสำเร็จเรียบร้อยนะครับผม ไป เก็บหอยเชลล์ด้วยหอยทากไม่ใช่หอยเชลล์ ยุ่งอะไรวะเนี่ย น็อกกิ้งแม่งเลยเอ้ย เทพจัดน็อกกิ้งในใต้น้ำ มาดิมาดิมาดิเอาดิ เอาอะไรอ่ะเอาอะไรอ่ะ มีปัญหา โอเค ทางออกทางออกทางออกเจอละ คือหมดสิทธิ์นะฮะที่จะ ใช้ท่าไม่ตายกันนะฮะ <laughs> คอมโบไม่ขึ้นเลยจริงๆนะ เพราะว่ามันแตะนิดเดียวก็ตายแล้วนะมันยังไม่ทันขึ้น 1% ด้วยซ้ำนะ เหมือนผายลมออกมามีฟองเนี่ย <laughs> โอเค
バッチリ取ってきてやったぞ。
ตืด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 อ่าฮะ โอเค โอเคครับ ก็สำหรับอาทิตย์นี้นะครับผมเป็น part ที่10 10 12 13 13มั้งนะฮะ <laughs> ไม่ได้ดูลืมดูนะ โอเคก็กราบสวัสดีด้วยฮะ ก็ลาละกันนะครับ เอ้ยก่อนลาก็ save กันก่อนนะครับผม Save สำหรับคนที่ไม่อยาก save อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะ สังเกตว่าทำไมเป็นกระดึกกระดึกกระดึกอะไรประมาณนี้นะ ก็ไม่รู้เป็นไรเหมือนกันนะฮะ อ่ะ ก็ ล่ำลากันแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าน่าจะ cast เลยมั้งนะฮะ มั้งอีกแล้วนะ <laughs> ไม่รับปากแล้วกันนะครับผม โอเคครับ ก็สวัสดีด้วยครับผม อย่าลืม subscribe กันด้วยนะครับ